คนเกิดปีนักษัตริย์ชวดปีหนูเป็นนักษัตริย์พลังธาตุน้ำ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเดือนฉลู พลังดินธาตุดิน พลังธาตุของเดือนส่งผลกระทบ สร้างแรงผลักดันให้กับคนปีชวด ในลักษณะต้องมุ่งมั่น ขยัน อดทน และเดือนฉลู ยังเป็นนักษัตริย์คู่หะกับคนปีชวดด้วย ส่งผลในเดือนนี้ งานของคนปีชวดอาจติดขัด มีเรื่องให้ต้องสะสางแก้ไข คนปีชวดจึงต้องดูแลงานอย่างรอบคอบ อย่าไว้วางใจลูกน้อง หรือเพื่อนร่วมงานมากจนเกินไป และงานที่ทำต้องทำให้เสร็จตามกำหนด คนปีชวดต้องเข้าไปจัดการดูแลอย่างใกล้ชิด มิเช่นนั้นอาจจะเกิดปัญหาติดตามมา การแก้ไขแก้ไขโดยไม่รู้จบ โดยเฉพาะคนปีชวดที่เกิดปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ต้องวางแผนงานให้ดี ควรทำงานให้จบเป็นเรื่องๆ และอย่าเข้าไปยุ่งกับงานของคนอื่น ต้องระวัง อาจต้องรับผิดชอบแทนคนอื่น ปัญหาที่ยืดเยื้อทำให้คนปีชวดต้องตามแก้ไข ระวังการถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสี อาจมีคนมาขอความช่วยเหลือ และคนปีชวดที่เกิดปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ต้องระวังการรับผิดแทนผู้อื่น หรือได้รับความเดือดร้อนในเรื่องที่ไม่ได้ก่อ ส่วนคนปีชวดในรอบอื่นๆ ในเดือนนี้มีปัญหาจุกจิกรบกวนจิตใจมากระทบอยู่บ้าง คนปีชวดทุกรอบนักษัตริย์ ยังมีผู้ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล เพราะนักษัตริย์ประจำตัวนั้นหะกับนักษัตริย์เดือนฉลู แต่ก็ต้องรีบจัดการเรื่องที่ติดขัดให้เรียบร้อย เพราะเมื่อเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้ว คนปีชวดจะเข้าสู่ปะทะชง กับนักษัตริย์ปีมะเมีย ทำให้คนปีชวดต้องมีสติเตรียมพร้อมไว้ให้ดี ด้านการงานมีภาระมีงานมาก งานอาจมีปัญหาให้แก้ไข หากค้าขายดูแลงานเอกสารและดูแลลูกน้องตลอดจนทั้งบริวารให้ดี ด้านการเงินติดขัดควรระวังการใช้การจ่าย ด้านความรักระวังเรื่องคำพูด ควรพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ด้านสุขภาพ ดูแลสุขภาพให้ดีเพราะเดือนนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำคนปีชวด ให้สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุโลหะ ซึ่งเป็นธาตุกำเนิดจะช่วยปรับสมดุลให้คนปีชวด ช่วยทำให้มีผู้ช่วยเหลือที่ดี ช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคในด้านการงานการเงินไปได้